นมัสการครับอาจารย์
อ่าเจริญเจริญเจริญ ทางไหนน้อก็มีโศก
อ่ะนี่ละมาถามเบิง นี่ละหน้าตรงหน้าต่างนี่มี ผู้ใดมาซอย แหน่ไปสันนี้เดี๋ยวนี้เป็นจังไดสิบ่สิ้มีความคืบหน้าบ่หน้าต่างนี่
โอ โอ้ก็ไม่ไม่ออก เอฟ ซี ของอันก็มีโชคกันละเพิ่นก็โอนเงินมาให้อยู่ผู้ละร้อยห้าสิบบาทห้าร้อยสองร้อยพันหนึ่งก็มีอยู่น่ะ
โอ้
แต่มันก็ทันได้ครบมันนะ
ครับ
ก็ทันได้เฮ็ด กะว่าสิมันครบแล้วก็จะเอิ้นสร้างมาติดให้โลดจังซี่นะ
เอาแล้วบัดนี้ เพิ่นคิดจังไดล่ะครับค่าติดบานละจักบาท
อันเพิ่นให้เพิ่นไปถามว่าบาทละพันสองว่าซั่น
บานละพันสอง
เออ
เฉพาะหน้าต่างแม่นบ่ครับ
เออแต่พอหน้าต่างมันมีเก้าบาน
ประ ประตูนี่เด้บัดนี้สิเฮ็ดจังได
ประตูนี่ก็สิ จังซี่แล้วกันมีก็สิไปจังสิบอกเพิ่นมาติดรถนี่แหล้ว
พันสอง
ประตูเพิ่นว่านบอกกันกว้างกว้างกว้างความยาวเพิ่นไปเบิ่งในวัดแล้วล่ะเพิ่นว่าบ่เกินหมื่นหรอกว่าซั่น
ครับประตูนะ
ถ้าประตูน่ะถ้าประตู เพราะว่าสิเฮ็ดสิเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเป็นรูดนะประตูรูดนะกระจกรูดนะ
ครับ
รูดข้างๆไปข้างๆบ่ได้เปิดเพราะว่าถ้าเปิดมันมันเสียพื้นที่แม่นบ่
อ๋อ ครับ
มันก็จะเฮ็ดรูดจังซี่นะ
บานสไลด์บานสไลด์ครับบานสไลด์ทั้งข้างเนาะ
เออบานสไลด์หั่นน่ะ เออ
หน้าต่างพันสองมันมีทั้งหมดเก้าบานเก้าบานห้วยสองเก้า
เก้าบานเออ
พันเก้าพัน สองเก้าสิบแปดมันหมื่นหนึ่งผลตัวนี้หมื่นกว่าผลตัวนี้
งบหน้าต่างกับอันประตูอยู่นี่ประมาณ สองหมื่น นี่แหละ
เทิงค่าสร้างน้ำนะ
บ่ค่าสร้างนี่ก็บ่ทันได้บ่นั่นนี่แต่แต่ค่าน่ะนี่เด้นี่
ครับ
แต่ค่าหน้าต่างประตูนี่
โอ้เฉพาะค่าอุปกรณ์มันนะ
ค่าเออค่าสร้างก็จะได้ บ่ทันได้นั่นหรอกคันเขามาคันไปบอกร้านเขามาติดเองเขาก็สิบ่คิดหลายดอกที่เนาะเพราะว่าเขาอุปกรณ์เขาหมดเนาะแม่นบ่ล่ะ
อื ม ครับโอ้ตอนโอ้ตอนนี้ได้แล้วตอนนี้ได้แล้วสี่ร้อยห้าสิบ
เออ
โอ้ขาดอยู่บ่หลายดอกสนะเก้าพันนี่ละ
เพราะว่าที่ไม่ออกโอ้
ก็เอา ขาดอยู่ก็
ที่ เอฟ ซี มันโอนมาให้ก็เอามาจ้างสร้างเอามาจ่ายค่าสร้างพร้อมที่เหลือนะที่เขามาเฮ็ดให้ที่นั่นนะ
ครับ เอา เอาตอนนี้ตอนนี้มีแล้วครับค่าหน้าต่างนี่มีแล้วน่าจะประมาณห้าร้อยเนาะเอาขาดอยู่อีกบ่หลายบ่หลายขาดอยู่หมื่นนึง
เออ อืม
เอาเดี๋ยวก็ค่อยเปลี่ยนไปหรอกครับ
เออบ่เป็นหยังดอก
เอาเอาเดี๋ยวผมถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนสหน้าต่าง โอ้ยนี่นะครับหน้าต่าง หน้าต่างที่พระอาจารย์มันที่ใส่เป็นบานกระจกครับผม กา
เดี๋ยวตัด
อ่า กับกับ หน้าต่างก็มีทั้งหมดเก้าบานครับผมบานละพันสองว่าสั่นที่ไปเช็คราคากับสร้างคร่าวๆครับผม
บานกระจก
แล้ว ครับเป็นบานกระจกครับนี่ก็เป็นประตูครับ
บอกคนในประเทศเลื่อนรับรองปากไง
ครับ ครับ หน้าต่างมีทั้งหมดเก้าบานครับผม ตอนนี้ก็ ถ้ารวมทั้งค่าสร้างค่าอุปกรณ์ครับทั้งประตูทั้งหน้าต่างก็จะประมาณ สองหมื่น กว่าบาทครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็พระอาจารย์เพิ่นก็ได้มาแล้วล่ะใกล้สิพอแล้วครับตอนนี้ได้แล้วห้าร้อยครับขาดอยู่อีกบ่หลาย <laughs> ครับซึ่งตรงนี้นี่แต่ก่อนสิเป็น ปัจจุบันเป็นกุฏิเนาะครับเนาะพระอาจารย์เนาะแต่ว่าอนาคตสิเฮ็ดเป็นเรือนรับรองพระผู้ใหญ่เนาะ
เออ เรียนรับรองพระผู้ใหญ่พระพุทธิอาจารย์จะเป็นพุทธหนวคูณ
ครับกุฏิสิไปเฮ็ดไอ้กระต๊อบน้อยอยู่ในป่า
กระต๊อบน้อยอยู่ในป่า
ครับผม เอากะ ครั้งงวดนี้เขากะแล้วอยู่ดอกผมว่า
เออแล้วอยู่นั่นละ
ครับ เอาเดี๋ยวคนมีโชคเอาเลิกเอาใช่ก่อนเนาะ เดี๋ยวผมซอยสักสองบาทนะครับอาจารย์
เอาสาธุสาธุสาธุ
บาทละพันสองเนาะ
เออ
สองบาท แถมให้ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งโอ้ก็ดีแต่เนาะคนมีโชคเนาะโชคมีบ่ของงวดนี่นะ
แถม แถมให้ร้อยหนึ่งเนาะ เอาเลิกเอาใช่ก่อน
เอาการเอารับพรเนาะ
เอาถวายพระอาจารย์ก่อน นะครับ อ่ะ รับพรเอาบุญน้ำกันเด้อครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม
ยะถาวะริวะหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติ เยติตังบริตังตุมหังคิปเมวะเจมิตันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโตยะถามณิโชติรโตยะถา สัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภววันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจัง พุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพะลัง
สา
สาธุเอาขอให้คนมีโชคมีโชคหลายๆเด้องวัน
ธุสาธุสาธุครับ อ่ะมาเลยดับพรแล้ววันนี้ กสิ บัดนี้ตัวเลขเดี๋ยวมานี้ครับอาจารย์มีอย่างเปลี่ยนแปลงบ่จาก เก่าเนี่ยครับ
โอ้ตัวเลขก็บ่มีเปลี่ยนแปลงหรอกจะตัวเก่าหั่นน่ะ
อืม
มันกันกันที่นั่นก็ มันจะเป็นหกเก้าสี่แม่นบ่
ครับ
เจ็ดสองแม่นบ่
ครับผม
นั่นแหละก็เท่านั้นน่ะแต่ว่าที่มานั่นก็เจ็ดเจ็ดกันไว้นี่
อย่าลืมมันบอกครับเจ็ดเจ็ดสองเป็นเจ็ดเจ็ดก็ได้เนาะ
อย่าลืมอย่าลืม อืม แต่ว่านั่นแต่ว่าลูกศรนี่นี่ก็ยังบ่เข้าใจอยู่ดอก
แต่ว่า ครับผม
แต่แต่ใครที่ตีอะไรก็บ่ฮู้จำหรอกกันนี่แต่ว่าลูกศรมันมาจังซี่ก็ตีว่าเป็นกันสิเว้ากับ กันสิบอกตรงปวงมันก็บ่แม่นน่ะเนาะมันก็มันบ่ถือมาจังสิว่าจังไดแล้วแม่นบ่ล่ะ
เพิ่นให้มาจังซี่เนาะ
เพิ่นให้มาจังซี่อืม
ครับปูพุ่มเพิ่นให้มาจังซี่ เอาแต่ว่า คือได้ยินว่าอาจารย์มีเลขมักพิเศษส่วนตัวครับ
เออมักส่วนตัวนี่คือสามแปดตัวเดียวหั่นน่ะ
เลขชอบส่วนตัวบ่
เออส่วนตัวแล้วนี่มันไม่ในความฝันหรอกมันเทียบชอบส่วน้ตัว
โอ คิดมักซื่อๆบ่ครับหรือว่ามีที่มาที่ไปบ่
เออ บ่มีน่ะมันเกินมันตื่นขึ้นมามันก็คิดไปแล้วนะเอ้า ซื้อแต่อันนั้นนี่สามแปดนี่มาเนี่ยมันมันมันคือจังล่างๆนี่ล่ะ
อ๋อ
แต่ว่าบ่นั่นหรอก
ครับคิดมักเนาะ
คิดมักนะ
เดี๋ยวผมสิเขียนลงไว้ครับจะมีที่ผู้เพิ่นมักนำ
อืม ตัวเดียวหั่นล่ะ
ครับเลขชอบส่วนตัวของอาจารย์
เออเลขชอบส่วนตัวนะอืม
เลขชอบ
แต่ว่าเลขกันองค์ภูมิของหยังเพิ่นก็ยังคือเก่าหั่นล่ะบ่เปลี่ยนบ่หยังดอก
ครับผม
นี่ก็ มักมักสามแปดเลขชอบคือแต่ว่ากับบ่ได้ นั่นดอกก็พากันจะไปนั่นคักหลายสนดอก ของบ่มีห้า
ครับผม
มันนั่นจังไดล่ะ ว่ากันว่าจอดได้ตัวเดียวเป๊ะๆออกมาเป๊ะๆมันก็นั่นพอเนาะแม่นบ่ล่ะ
ครับ
อันนี้มันเป็นเรื่องความฝันจังซี่จังซี่นะ
ครับ
คือว่านั่นน่ะคือคนเฮามันก็ดวงบ่คือกัน ด้วยบ่คือกันได้เลขตัวเดียวกันมาหาก็ได้เลขตัวเดียวกันมานี่
ครับ
ผู้มีน้อยก็ซื้อน้อยผู้มีหลายก็ซื้อหลาย
ครับ
แต่ว่าก็ได้หลายคักหลายพอประมาณกะว่าเจ้าของ อยู่ได้จังซี่นะ
ครับ
บ่แม่นว่าซื้อแล้วหมดตัว
อย่าเฮ็ดให้เจ้าของลำบากเนาะ
อย่าเฮ็ดให้เจ้าของทุกข์เออ
แต่ว่าปู่ภูมิที่เพิ่นเว้าในความฝันแม่ครูแต่งวดก่อนเนาะเพิ่นว่าให้เก็บกินขะแหนงนี่ก็ เพิ่นก็ให้เป็นเลขปริศนามาเนาะบ่ค่อยบ่ค่อยชัดแจ้งแต่ว่าเป็นอยากเป็นบางๆอยู่
อืม บางบาง
ครับก็เลยว่าผู้เอาเป็นก็ได้ผู้เอาบ่เป็นก็บ่ได้เนาะ
แต่ว่าเมื่อที่เห็นฝันก็เคยบอกกับเพิ่นอยู่ดอกว่า น้ำมานี่สวยมาตัวถอนกันสิให้ก็ให้โลดบ่ต้องมาบังมาหยังดอกว่าซั่นดอก
ในในความฝัน
ในความฝันนะที่ว่า
ในความฝันเนาะ
แต่ว่างวดหน้านี่ก็สิแม่น บอกแล้วเขาจะมาให้น่ะบ่ต้องมาให้หลายดอกมันงง
ครับ
มาตัวเดียวคือคือคือควรคือคือก้อนๆโลดว่าซั่นดอก
ครับบอกมาตัวเดียวตัวเดียวโลดติ
เออคือสิบคือเก้าสองสิบหกศูนย์ห้าโลดว่าซั่นดอก
ครับ อืมแล้วปู่เพิ่นว่าจังไดครับบัด เพิ่นว่าหยังบ่
บูกันว่า มันมันช่วงมันมันบุญดีบุญไหวหั่นนะ
ครับ
เพิ่นก็ได้ว่าเอา เอางวดนี้ไปก่อนว่าซั่นงวดหน้าจังเว้ากันใหม่ว่าซั่น
ครับ
เพิ่นก็วางซั่นล่ะ
อืม
งวดหน้าก็สิ เพิ่นบ่ให้แล้วงวดหน้าบ่บ่เอาสามตัวแล้วว่าซั่นเอาสองตัวพอแล้วว่าซั่นดอก
อืม
เอาคู่เดียวพร้อมว่าซั่นดอก
ที่อาจารย์บอกเพิ่นในฝันนั่นบ่ครับ
ที่ในฝันที่เว้ากันนะ
ครับ
แต่ที่ว่านี่คือความฝันนี่คือว่าเป็นเรื่องเป็นราวแต่มันบ่แม่นอุปโลกน์ในความฝันเนาะ
ครับ
มันความฝันก็คือว่ามันก็เพิ่นมาว่าจังซั่นก็สิได้ว่าเพิ่นตัวเนาะ
ครับก็เว้าตามความปู่ภูมิเพิ่นว่าเนาะ
อืม เออ
แล้วที่เพิ่นบอกว่าให้ลงบัญชี โลดเด้พระอาจารย์ปู่เพิ่นมั่นใจ ส่งเพิ่นมั่นใจบ่คือจังใดเนาะ
จะสิบ่มันอยู่บ่เพิ่นก็ว่าเพิ่นเหยียบไปแล้วได้เจ็ดสองก็ได้
เพิ่นเหยียบติ
อืม
เหยียบไว้หรือเหยียบออกเนาะบาดนี้เนาะ <laughs>
จักเด้อนี่ก็บ่ฮู้จัก อาจารย์ก็บ่ฮู้จักคือกันนะว่าเพิ่นเหยียบไปก็เหยียบออก
ครับ แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นเหยียบติ
อืม
อืมมันคือดังคักแท้ละเลขเจ็ดสองนี่เนาะ
จัก ยุ่งเทพโยมยุ่งเทพบัดนั้น ซุมลูกหลานก็โทรมาถามนั่นล่ะ
ครับผม
ซื้อบ่ได้ดอกน้องพี่ว่าซั่น
ครับ เพิ่นว่าน่ะ
เพิ่นว่าซื้อบ่ได้ทั้งกรุงเทพก็ซื้อบ่ได้ว่าซั่นมันดังโพดว่าซั่น
ทั้งทั้งกรุงเทพ ครับ อืม
ดังก็เลยบอกลูกหลานว่าโอ้ซื้อบ่ได้ก็อย่าไปซื้อว่าซั่นดอก
ครับผม
มันบ่แน่บ่นอนดอกว่าซั่นดอก
ครับ
ก็บ่แม่นว่าสู้หาซื้อมันได้เด้อก็บ่ได้ว่าจักเที่ยเนาะ
ครับ
ซื้อบ่ได้ก็บ่ต้องซื้อดอกบ่ถืองวดนี้ก็งวดหน้าก็มีดอกก็มันออกอีกก็ได้หรือว่าบ่มีบุญเฮาก็บ่มีบุญบ่มีวาสนาบ่มีโชคคือเขาน่ะว่าซั่นดอก
อื ม ครับ แต่ว่าอาจารย์ แต่ว่าเจ็ดสองนี่ปู่เพิ่นว่าเพิ่นเหยียบติ
เออ
เพิ่นเหยียบเจ็ดสองติ
อืม
โอ้ ตอนนี้เลขสองตัวมันสิมีเลขเจ็ดสองกับเก้าสี่สองสองตัวนี่เนาะ
อืมแต่ว่าเลขขีดนะมึงมาลูกศรระวังดีๆนะ
อันเจ็ดขีดใส่เก้าหันบ่
อืม
น่าจะระวังอยู่หือสิเป็นเจ็ดหกเจ็ดเก้าเจ็ดสี่ไปจังสี่บ่
จักอันนี้ก็บ่ฮู้จักเด้อตีบ่เป็นคือกัน
ปู่คือบังแท้เนาะ เนาะแต่ว่าแต่ว่านี่ล่ะก็ตามนี่แหละเนาะผมก็มักว่าหกเก้าสี่เจ็ดเก้าสี่นี่ล่ะกับเก้าสี่นี่ผมก็ลงให้ เอฟ ซี ฟังไปคลิปก่อนหน้านี้ว่าเลขวิเคราะห์ชอบส่วนตัว
เออ
ครับ
แต่อย่าลืม
ครับ
เจ็ดเจ็ด
เป็นตัวกันเนาะ
อืม
ครับเจ็ดเจ็ดเป็นตัวกัน
ซื้อสองอะไรก็ซื้อเจ็ดเจ็ด
ครับผม ซื้อเจ็ดสองไม่ได้ก็ซื้อเจ็ดเจ็ดเนาะ
อืม อันนี้ก็
ต้อง
อันนี้อาจารย์ก็บ่มั่นใจเด้ออาจารย์คือว่าเว้าให้ฟังซื่อเด้อเปรียบมันว่าว่ามันเจ็ดสองสิเป็นเจ็ดเจ็ดจังซี่ก็ได้นะแต่บ่ได้มั่นใจ
อ๋อ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก
ครับก็ที่นี่ก็คือ
เพราะว่ามันเป็นเลขความฝัน
ครับ
อันนี้การันตีไว้ดอกว่าเป็นล้านเป็นเส้นยังก็บ่โอ้บ่เคยว่าจักเที่ยดอก
ครับ
อันนี้
เอาบอกแต่พวก
แล้วแต่โชคแล้วแต่อันนั้นของไผของมันดอกอันนี้นะ
ครับ บอกความฝันสู่ฟังซื่อๆเนาะ
เออมาถามเขาก็ว่าให้ฟังกันบ่คำมาถามเราก็สิว่าให้ว่าหยังคือบ่บอกก็สิว่าเขาแพงเลขอีกเรื่องเขาก็เว้าตามที่เฮา เพิ่นมาบอกเฮาจังซั่นน่ะ
ครับผม
อืม
อืมว่าแต่เมื่อวานเนี่ยผมไป เลาะหาเลขเจ็ดสองสองเจ็ดบ่มีจักแผง
บ่มี
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดก็บ่มี ครับแต่ว่าเจ็ดเจ็ดเห็นอยู่ดิ ครับแต่ว่าหางได้เก้าซีมาเมื่อวานสองใบครับได้เก้าซีมาสองใบ ก็เลยจับเก้าซีมา
อันน่ะมันก็จังได๋เนาะ
ครับ
สิให้การันตีมันก็บ่ได้เนาะเป็นเลขกันนั่นเนาะมันนั่นเฮาบ่ได้ออกเองคือว่านั่นน่ะ
ครับมาแต่ว่าถ้าว่าปู่เพิ่นเหยียบไว้นี่สิจังไดเนาะคือคะนิ่งนำคำนี้แท้เนาะบัดนี้กลับให้ลงบัญชีไว้โลดนี่นะ คันปู่เพิ่นเว้าว่าจังซี่นี่ โอ้ผมก็
นี่แหละก็มาแปลก็เราก็มาบอกแล้วมันจี้ไปก็งงคือกันน่ะ
ครับ ปกติเก่าเพิ่นมาเพิ่นบ่เคยเว้าจังซี่จักเทื่อเนาะ
มาแล้ว
เพิ่นมาปิดโลดหาทางเทื่อหางเทื่อก็มาตึ๊บซื่อๆแม่นบ่แล้วก็มา
อืม มาสิ
มาบอกมาเตะแหน่แต่ว่าบ่เคยเว้าว่าเหยียบแล้วบ่เคยเว้าว่าลงบัญชีจังซั่นจังซี่บ่เคยเว้าแบบมั่นใจ
บ่ บ่แต่ว่าคันมั่นใจนี่คือว่าคันเพิ่นเตะออกแล้วนี่คือบ่มารถตัวใดก็ได้
นี่ ครับถ้าเพิ่นเตะออกคือบ่มาครับ
มั่นใจด้านนั้นเออแต่ว่าเพิ่นเตะออกมึงจะไว้หยังเตะทิ่มแต่แม่งดิ
ครับ
ตัวนั้นจะไปซื้อรถนะเลขนั่นนะถ้าเพิ่นเตะทิ่มเห็นบ่
คันเพิ่นเตะถิ่ม ครับ
งวดอัน หนึ่งสี่สองเขามาให้
ครับ
มึงจะไว้หยังสองอ่ะ
ครับ
มึงเตะทิ่มแต่มึงเอาเก็ตนี่เก็ตกูให้มึงนี่เก็ตทิ่มใส่ว่างปั๊บเลยมันออกมันก็ได้ออก
ครับ ครับ สี่หนึ่งเจ็ด
สี่หนึ่งเจ็ด
ครับงวดนั้น
งวดอัน หกห้าหกสามบ่
ครับห้าหกห้าครับ
กับศูนย์บ่ มึงเอาไว้ยังศูนย์เตะทิ่มแต่มาซั่นน่ะ
ครับ
นั่นน่ะคือศูนย์กันว่าคนเตะแล้วคนบ่มาอีหลี
อืม
เลขจักสิจังได๋
แต่ว่างวดนี้เพิ่นบ่เตะ
บ่เตะแต่อืม
เนาะเพิ่นบ่เพิ่นว่าเพิ่นเหยียบบาดนี้เนาะ
อืมเพราะว่าเพิ่นเหยียบไว้บัดจักสิเป็นจังไดแล้ว
จังว่า
อันนี้ก็บ่เข้าใจคือกันกับเพิ่น
อื มงวดนี้ปู่บ่เตะครับแต่ว่าว่าปู่เหยียบครับเหยียบเจ็ดสองว่าซั่น
อืม
โอ้ยเหยียบเพิ่นไปเหยียบถึกเลขดัง
แต่จังว่าตัวคือบ่เหยียบอันเจ็ดเก้าให้ได้ตัวตัวขีดนี่แต่มันสิแม่นอยู่ที่มันสิจังไดซั่นนี่เดี๋ยวนี้
จังว่า <laughs> โอ้ยผมก็คิดยากนำอยู่ดอกเด้อคิดยากนำแต่ของนำบ่ล่ะแนวบ่ทันได้ได้จักไหวเนาะลอตเตอรี่ก็ได้เจ็ดสองสองเจ็ดนะ
อืม แต่ว่าก็
อืม
จะพากันไปลงทุนหลายลงลงพอตามแห้งเฮานี่ล่ะ
พอฟังเนาะ
ก็ฟังนี่ล่ะเออ
พอได้อยากได้กิน ครับ
ก็หยิบไปจะได้หน่อยจะได้หน่อยนี่ล่ะ
โอ้แม่นอีหลีเด้ออาจารย์ไอ้เรื่อง
อย่าไปหยิบหยิบทีละหลายมันโลภแล้วมันก็บ่แม่นดอก
ครับเรื่องหวยเรื่องเบอร์นี่คันหวังเอารวยนี่มีแต่ มีแต่ทุกข์ไปหน้าแหม
แม่น
คันหวังเอารวยนี่ถ้าหวังเอาพออยู่พอกินหังพอได้
พอได้
ครับชินผมเป็นจังซี่บ่จังได
ก็คือยังบอกกันที่บ้านนี่แหละ มูเจ้าถืองวดก้อนน่ะหาหมื่น
ครับ
งวดต่อมามูเจ้าไปกินใจหกหมื่นเอามันก็หมดตัวเงินมูเจ้าทั้งหมดทั้งเงินกำไรที่มูเจ้าได้มาก็ทุนมูเจ้าก็หมดอีก
ครับ
มูเจ้าได้มาหาหมื่นงวดนี้ งวดต่อไปซื้อซะจักหมื่นหนึ่งสี่หมื่นเอาก็ทงไว้แต่กินจังสีนะไว้แต่ให้ลูกให้ลูกเลี้ยงจังสีนะตรง
ครับ ครับโอ้ย
ต้นต้นเนาะ
โอ้ยคันได้มาหาหมื่นก็ซื้อจักสามพันก็พอละ
เออจังสั้นก็ได้จังซี่คือว่าเขาเก็บไว้ส่วนหนึ่งบ่ต้องเอามาลงทุนหมดจังซั่นบ่แม่นนั่น
<laughs> ครับ
มันเห็นหลายแล้วนะ
ครับผม
ถือเลขดังๆถือถืองวดนี้บัดนี้ไปยืมเงินเขามาซื้อ
ครับ
บัดสุดท้ายก็เป็นหนี้ไปเกิดความทุกข์แก่เจ้าของอีก
อืม ครับ
เล่นให้มีสติ
ครับ
สัมปชัญญะไปเป็นตัวเออติเตือนใจเจ้าของว่าเออกูเคยซื้อซ้ำนี่ก็ได้ซ้ำนี่วาสนาบุญกูบ่ฮอดปานนั้นดอกได้ซ้ำนี่ก็พอแล้วค่อยหยิบค่อยหยิบไปนี่ละว่าซั่นน่ะ
ครับผม ครับ ครับผม แต่ว่าพระอาจารย์ครับเลขชอบส่วนตัวสามแปดนี่มักแห้งบ่ครับ
มักแห้ง
มักแห้ง
มักแห้งอยู่
อ๋อ โอกาสสิเป็นบนหรือล่างครับถ้าเป็นสามแปดนี่
จักอันนี้ก็บ่ฮู้จัก
เอาเดี๋ยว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 สามแปดจังไหนงวดว่าไงมันออกแปดสาม
เออนั่นล่ะแต่ว่าขั้นเอาเลขหลักร้อยใส่
<laughs> ฮะ
เสี่ยวหก เสี่ยวหกใส่
หกสามแปดบ่ครับอ๋อ
เออ อันนี้เลขมักส่วนตัวเริ่มบ่ได้นั่นเด้อเด้อ
ครับ ครับ
อืม จะไปว่านั่นเอาอาจารย์คือปล่อยเลขหลายแต่มันบ่แม่นหรอก
อื ม ครับ อันที่ผู้เพิ่นมาเขียนให้ก็มีเจ็ดสองกับหกเก้าสี่นั่นล่ะเนาะแต่ว่าสามแปดนี่เป็นเลขชอบส่วนตัวของอาจารย์
อืม อืม อืม
มักแห้งตี
มักแห้งอยู่แต่ว่าเลขเลขที่เพิ่นมาเขียนน่ะขั้นพิจารณาดีเลขมันบ่หลายโตดิ
อ๋อ ครับบ่หลายตัวบ่หลายตัว
อืม
เด่นเด่นคือเจ็ดแต่ว่าหลายสำนักก็บอกว่าเจ็ดดับมาที่บาทเนี่ยเอาเอาแต่สีดับสนดอก <laughs>
แต่ตะกี้อาจารย์เคยคำนวณเนาะ ก็สิว่างที่ตัว
ครับ
ดับส่วนเด่นให้เล่นให้เล่นเด่น
ครับ
บ่ต้องเล่นดับถ้าดับส่วนเด่น
ครับ
เด่นเจ็ดมาแห้งดับมาแห้งกันให้เล่นเด่นไปเลย
อืม ครับ ให้เด่นเด่นบ่
ตะกี้เคยคำนวณเนาะ
ครับแต่สมัยก่อนเนาะ
เออแล้วนี่ก็เศร้าแล้วล่ะวะ
ครับอันนี้ก็บ่คำนวณแล้วก็
บ่
คันสิได้ ตัวเลขก็คือมีตาปูพุ่มเพิ่นมาบอกเนาะ
อันนี้ งวดหน้าก็สิขอเพิ่นตัวเดียวหั่นละคู่เดียวหั่นละงวดหน้านะ
ครับ
บ่มาจังซี่ดอกมันนั่นงง
ครับ
แต่อันผู้ฝันกับเพิ่นมาก็ก็ยังงงอยู่เนาะหางเตีย
<laughs> ผู้ฝันยังงงติ
อืม หางเตียนั่น คนมีโศกเข้ามายังบ่อยากบอกกูเนาะจักสิไปตีจังไดไปตีจังไดก็ เอฟ ซี ก็สิว่าเลขหลายโตอีก
<laughs> ครับผม
นะ
ครับ อืม
อันนี้ก็เกินก็ได้บอกว่าขอเพิ่นแล้วล่ะเมื่อวันศีลก็สิบอกกับเพิ่นคันเพิ่นมาหาอีกก็สิบอกกันคันเพิ่นมาในความฝันก็สิ
วัน
อันนี้ก็เพิ่นอยู่นะว่าก็สิว่าโอ้ยงวดหน้า
ครับ
กูเอาคู่เดียวซะเด้ออย่าเอาหลายคู่เลยสิว่าซั่น
ครับ ครับผม
ถ้าเพิ่นมาหาอีกนี่ถ้าเพิ่นมาถ้าเพิ่นมาฝันนะเข้าฝันอีกนะ
ถ้าเพิ่นมาเนาะ ครับ วันศีลวันวันศุกร์นี่ตัวนี้ครับ
อืมวันเขาประดับดินนี่ล่ะ
ครับวันศุกร์นี่เนาะ
อืม
โอ้ วันศุกร์โอ้บ่บ่หลายมือครับเดี๋ยวผมอากาสันเดี๋ยววันศีลผมสิขอไอ้วันเสาร์ผมสิเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับ
วันเสาร์
วันเสาร์
วันอาทิตย์ตัว
วันอาทิตย์บ่
ตัววันศีลวันศุกร์
ครับ
เออวันเสาร์วันเสาร์ก็ได้
วันเสาร์เนาะเดี๋ยววันเสาร์ผมเข้ามาอีกรอบหนึ่งสัน
เออวันเสาร์ อืม
เอาสันผมรบกวนพระอาจารย์ซ้ำนี่ล่ะสันครับผม
เออพอดีอาจารย์จะได้ไปเพ่นนะเขาโทษม่อนม่อนนิมนต์ไปเพ่นอยู่วัดบ้านหนองปอพุ่นน่ะ
ครับ ครับผม อ่ะอ่ะกับสันกับขอบคุณพระอาจารย์หลายๆครับผม
อ้าวสาธุสาธุเจริญเจริญเจริญ